ครับวันนี้เทพมงคลฟาร์มนะครับ มาพาชม หญ้าแพงกุลานะครับ ที่ผมปลูกไว้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ มาเบิ่งมันเป็นยังไงครับ ไปเบิ่งครับ ครับผมปลูกแพงกุลาไว้ประมาณ มาถึงงานนะครับเพราะว่าปลูกเพื่อขยายพันธุ์นะครับเพราะว่าบ่มีหม่องปลูกวางหน้าวางหันนะครับตอนนี้ก็งามแล้วนะครับ ปลูก ไว้ผมนี่ตอนนี้โอ้ยเนาะว่าสิว่าอย่างไร ตอนนี้ผมปลูกได้ประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนผมตัดไปแล้ว เดือนละเทียนะครับตอนนี้ผมบ่ทันตัดเพราะว่าให้มันใหญ่นะพี่น้องนะครับให้มันใหญ่ผมจะไปขยายพันธุ์ใส่พื้นที่หน้า นะครับนี่คือ <coughs> หญ้า นะครับนี่คือหญ้าที่มันขึ้นแซมนะครับ ขึ้นแซมที่เป็นดอกดอกนี่คือหญ้าแซม นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือหญ้าแพงกุลาตัวจริงนะครับ ที่มันหนานะครับที่มันหนาแหละ นะครับความสูงก็ประมาณ30 เซนแล้วนะครับ มีเคีย นะครับเป็นหญ้าขนนะครับ โปรตีนสูงเข้ามานะครับ นี่ก็ออกมาที่เก็บไปตอนนี้กำลังสิได้ ระยะในการปลูกเห็ดพันธุ์แล้วนะครับ ตัวนี้คือแพงกุหลาบนะครับ <coughs> เขาสิปลูกสิก็ได้นะครับ เอานี่ไปปลูกตัดปลายออกนะครับ ก็ได้คือกัน ตอนนี้กำลังแพร่พันธุ์ดีนะครับ ตอนนี้พื้นที่ที่แรกสิบ่เต็มนะครับ พี่น้องที่เป็นพื้นที่บ่เต็ม บาดนี้หลังๆมาเพิ่นก็สิเริ่มขยายตัวขึ้นมาเองนะครับ ผมปล่อยน้ำเสียเลยนะครับ พื้นที่ก็ พอถึงงานนะครับก็น่าจะได้หลายอยู่ในการเอาไปขยายพันธุ์นะครับ ตรงนี้ก็สิเฮ็ดเป็นหม่องขยายพันธุ์ของแพงกุลาเลยนะครับ ผมให้พื้นที่หม่องนี้เลยนะช่วงนี้ก็สิมีหญ้าแซมเนี่ยพี่น้อง นะครับ แต่นี่มันก็สิเริ่มลดลง เพราะว่าหญ้าแพงกุลามันสิขึ้นมาหนานะครับ พี่น้องนี่ นะครับมาหนา หนาจนบ่มีหม่องสิขึ้นแล้วนะครับ หนาหญ้าอื่นนี่มีหน่อยๆครับที่ขึ้น อันนี้ก็แซมเขาก็บ่ว่าก็ได้ครับตัดทิ่มเลยก็ได้นี่เขาก็ดึงออก นะครับอันนี้ก็คือ สูงนะครับเลิก ประมาณ30 เส้นกว่าเลยแล้วนะครับ ผมก็เทิงสปริงเกอร์นะครับเทิงอันนี้ ตรงนี้สีงามกว่าหมู่นะครับ ตรงนี้ก็กำลังใหญ่พี่น้อง นะครับ ตรงนี้ก็สิมีหญ้าอื่นแซมนะพี่น้องเนาะ นี่มันแดด ครับตัวนี้ก็งามอยู่พี่น้อง กำลังหนาครับ กำลังหนา แพงกุลาทั้งหมดนะครับ หนามันหนาพี่น้อง แต่หญ้าอื่นนี่เดี๋ยวเขาตัดไปมันก็จะตายไปนะครับ ให้พื้นที่เป็นหญ้าเรื่อยนะครับปลูกไปเรื่อยๆมันก็สิใหญ่ไปนะครับไอ้นี่ผมเอางัวมาแทะเล็ม มันก็สิขึ้นของมันเอง ล่มคักพี่น้อง อันนี้ก็คือ ส่วนของการปลูกนะครับผมปลูกช่วง เฮ็ดนานะครับตอนนี้3 เดือนกว่าแล้วก็ ถือว่าใหญ่เร็วนะครับเพราะผู้ใดมีพื้นที่ปลูกเลี้ยงงัวก็ น่าสนใจนะครับโปรตีน 20% เพิ่นว่างามพี่น้อง นะครับ <coughs> ครับก็ มื้อนี้ก็ทายไม่เบิ่งกันนะครับมื้อนี้ก็ บ่มีหยังเดี๋ยวขยายพันธุ์เดี๋ยวสิลงให้หน้าเดี๋ยวสิทายไม่เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับเทพมงคลฟาร์มสวัสดีครับ